สวัสดีค่ะ พบกับ Septillion อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเส้นพลาสติกนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขาเคลมว่าเส้นของเขาเนี่ยปริ้นเนียนปริ้นสวยและที่สำคัญเป็นเนื้อ matte ด้วย และเส้นพลาสติกตัวนี้ก็คือ SpiderMaker เส้นพลาสติก PLA ของเขาเนี่ยไม่เปราะง่ายนะคะ เป็นเนื้อ matte และเขาเนี่ยนำไปปริ้นกับเครื่องไหนก็สวยเนียนนะคะ โดยที่เก็บรายละเอียดได้ครบเลยค่ะ ส่วนกล่องของเขานะคะ ก็ยังกลายมาเป็นที่แขวนม้วนเส้นได้อีกด้วยค่ะ จะเป็นจริงแบบที่เขาบอกหรือเปล่า เราไปดูรีวิวกันเลย ที่ทุกคนเห็นตรงหน้านี้นะคะ เป็นโมเดลทั้งหมดที่ปริ้นจากแบรนด์ SpiderMaker ค่ะ อันนี้นะคะ เราปริ้นเนี่ยเราไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ เป็นค่าเริ่มต้นจากตัวเครื่องและซอฟต์แวร์ค่ะ โมเดล 3 ชิ้นนี้นะคะ เขาก็ปริ้นมาจากเครื่อง Flat Fox Finder ค่ะ 2 ชิ้นนี้นะคะ เส้นพลาสติกแบรนด์ SpiderMaker ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูรายละเอียดกันชัดๆเลยนะคะ เห็นอะไรไหมคะทุกคน เนี่ยขนาดว่าปริ้นกับเครื่องที่ราคาไม่ถึง 20,000 นะ ยังปริ้นได้สวยและเนียนขนาดนี้เลยอะค่ะ ชิ้นนี้นะคะเขาก็ปริ้นมาจากเครื่อง Flat Fox Finder เหมือนกันค่ะ แต่เส้นพลาสติก PLA ที่ใช้นะคะเขาไม่ใช่แบรนด์ SpiderMaker ค่ะ อันนี้นะคะขนาดตั้งค่าเหมือนกันเนี่ยเขายังเป็นใยค่ะ ยังไม่เนียนเท่ากับ SpiderMaker เลยค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะก็เป็นเส้น SpiderMaker นะคะสี Coal Black ค่ะ อันนี้นะคะเขาปริ้นมาจากเครื่อง Ultimaker S3 ค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เนียนมากเลยค่ะ ถ้าบอกเป็นเรซินนี่เราก็เชื่อนะคะ เพราะว่าเขาเนียนสุดๆจริงๆค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะเขาก็ปริ้นมาจากเส้น SpiderMaker MattePLA สี Steel Blue นะคะ อันนี้นะคะเขาปริ้นมาจากเครื่อง Zotac M200 Plus ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้นะคะนำไปวางที่โต๊ะนี่คือแบบสวยจริงๆเลยค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ก็คือการปริ้นเปรียบเทียบโมเดลที่เหมือนกัน ตั้งค่าเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่ต่างกันที่เส้นนะคะ ชิ้นนี้นะคะเขาก็จะปริ้นมาจาก SpiderMaker MattePLA สี Paper White นะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะเขาก็ปริ้นมาจากแบรนด์อื่นค่ะ ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าเส้น SpiderMaker เนี่ยเขาปริ้นเนียนแล้วก็ปริ้นสวยกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วที่ SpiderMaker นะคะเขาบอกว่าเขาแกะพวก support ฐานรับออกแบบง่ายๆเนี่ยนะคะ จะแกะง่ายแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองแกะกันตรงนี้เลยค่ะ แกะง่ายจริงๆค่ะ เนียนแล้วก็ดูดีมากเลยนะคะ อย่างที่เห็นตรงหน้านะคะ อันนี้นะคะก็คือเขาปริ้นมาจากเส้น SpiderMaker MattePLA ทั้งหมดเลยค่ะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ สีแดงนะคะของ SpiderMaker เขาเรียกว่าสีจูจูบเลสค่ะ ตัวเสื้อนะคะเป็นสี Paper White ค่ะ ส่วนกระโปรงของน้องนะคะ มาจากสี Iron Blue ค่ะ ส่วนผิวของน้องนะคะปริ้นมาจาก MattePLA สี Fair Skin ค่ะ แล้วก็ฐานแล้วก็เข็มขัดของน้องนะคะ มาจากสี Coal Black ค่ะ เนี่ยไม่ต้องลงสีเยอะเลยค่ะ แค่เอาไปทำ texture เพิ่มก็ high สุดๆแล้วค่ะทุกคน และก็สีของเขานะคะ มีให้เลือกถึง 20 สีเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ สรุปนะคะ คุณสมบัติที่ทำให้เส้น SpiderMaker MattePLA นะคะ แตกต่างจากแบรนด์อื่นก็คือ เป็นเนื้อ matte สวยดูแพงค่ะ แกะ support ออกได้ง่ายค่ะ อันนี้ง่ายจริงๆนะคะ ลองมาแล้วค่ะ ใช้ได้กับเครื่องหลายยี่ห้อค่ะ ติดฐานพิมพ์มากกว่า PLA แบรนด์อื่นนะคะ เนื้อละเอียดสุดๆ เก็บ detail ได้ดีค่ะ เส้นใยตอนปริ้นนะคะ น้อยกว่ายี่ห้ออื่นมากมากจนเห็นได้ชัดเลยค่ะ กล่องนะคะนำมาทำที่แขวนเส้นได้ค่ะ อันนี้เขาออกแบบมาแข็งแรงนะคะ ไม่ก๊องแก๊งเลยค่ะ และสามารถใช้งานได้จริง ๆ ค่ะ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเส้น SpiderMaker MattePLA นะคะ ส่วนคลิปหน้า Septillion จะมีอะไรมาฝาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย